สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้พามาชม ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาห้องไห้ครับ ตอนนี้ ก็ได้น้ำแล้วนะครับเนาะ จากแรงๆงวดวังหันที่พามา ลกหญ้าตัดหญ้า ที่นี้ก็เริ่มมีน้ำแล้วครับผมก็ได้ มา ฉีดปุ๋ยบำรุงแล้วครับเนาะ อ่ามาฉีดปุ๋ยบำรุง ปุ๋ยยูเรียน้ำปุ๋ย เอ่อ มัก ต่างๆที่มักไว้นะครับน้ำมักปลาครับเพิ่มเข้ามาปีนี้ ครับตอนนี้ก็มาเกาะหญ้า ส่วนที่เหลือที่มันโป่งขึ้นใหม่ครับพี่น้องนี่ หญ้าขี้อ่นเป็นต้นนั่นสีได้ครับนี่ขี้อ่น ถ้าเขาบอกออกก็ ที่คุ้มต้นเขาไว้นะครับเนาะเขาก็สิ จะเลื่อนเติบโตว่าเต็มที่ อ่า ก็สิเฮ็ดให้แบบว่า เลี้ยงสารอาหารไปน้ำนะครับนี่เมฆมืดมาอีกแล้วครับบ่รู้ว่าสิเฮ็ดได้โดนบ่ ก็สิได้ เข้าบ้านนะครับกับฝนตกนี่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปบ่มีแดด ตอนนี้ก็ ค่อยตัดไปแดดบ่มี พอได้ มีแห้งขึ้นมาครับเขา ได้น้ำ ได้ปุ๋ยทางใบเนาะครับเพิ่มปุ๋ยทางใบ กำลังฟื้นโตถือว่า มีหวังขึ้นมาหลายครับ ฝากติดตามมาน้ำครับผมข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาของให้ ส่งตรงจากมือชาวนาครับเขา ปลอดภัยเขาจากธรรมชาติปุ๋ยหมักอินทรีย์ ปุ๋ยธรรมชาติ ลงไห่ลงหน้าก็ สบายใจครับมาเห็ดหน้า เอาบ่ได้ใส่ สารเคมีบ่ได้ใส่ ยาฆ่าหญ้าบ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงนะครับเนาะ หญ้าก็มี กำจัดด้วยการขอเกี่ยวนี่แหละครับเท่าที่เฮ็ดได้เนาะ ปลอดภัย กับผู้ทำหน้าผู้บริโภคพร้อมครับ ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ต้องมา ค่อยบำรุงปุ๋ยอาทิตย์ละเทื่อครับผม ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักมีน้ำส้มควันไม้เพิ่มเข้ามา นี่ ป้องกันโรคป้องกันแมลงไปน้ำในโตครับพี่น้อง เขาก็ได้ฟืนได้น้ำได้ ปุ๋ยยูเรียในตัวกิน ปุ๋ยหมัก คอยบำรุงไปครับ เป็นฟ้าเป็นฝนเริ่มไหลไปแล้วครับไหลไปไกลแล้ว จนก็สิฮอด เดือนตุลาพฤศจิกาเขาสิได้ ถอกสิได้ เป็นหมากเป็นห่วงก็สิค่อยได้มาตัดแต่ง หญ้าตัด กำจัดวัชพืชซอยต้นเขาอยู่เรื่อยๆแบบนี้แหละครับอาทิตย์ละเล็กละน้อย เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ฟื้นขึ้นมาแล้วครับเขา ฝากติดตามเลยเด้อครับเด้อพี่น้องครับข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาห้องไห้ครับผมประมาณเดือนพฤศจิกาก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วครับผม อีกบ่นานเกินรอครับอีก สองเดือน สิได้ไปตากแห้งแล้วก็ แปรรูปสีเป็นข้าวสารนะครับเนาะส่งให้พี่น้องที่สนใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับผม มาอัปเดตให้เมืองเรื่อยๆครับสำหรับมื้อนี้ สิไปลุยต่อกันครับนี่กับ เกี่ยวกออันเดียวอันเดิมนี่แหละครับผมสำหรับมื้อนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ